เพราะว่าถ้ากลัวแล้วเชื่อแล้วเขาเราจำนวนคนเยอะเนี่ยแล้วเขาเลิกกลัวเขาจะไม่สนใจเราเห็นปะนี่คือ eye contact เห็นปะแต่จริงๆมันฉลาดเห็นปะไม่เด็กมีของของดีด้วยนะ อันนี้คือท่าหนึ่งเองนะเดี๋ยวจะมีสอง สาม สี่
Bad boys, what you gonna do?
เตือนครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy เห็นไหมเนี่ย eye contact สวยจะตายพร้อมนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะหนึ่ง สอง สามน้องหมาตอบสี่เวลาเริ่มเริ่มให้ตรงเป๊ะอย่างที่ผมสอนนะ มันจะได้เรื่องสองสติ ถามว่าทำไมเพื่อสอนให้ปุ้ยเวลาเริ่มอ่ะมีสติกับคนจูง ซึ่งถ้าทุกคนทำท่านี้ สิบ คน ปุ้ยจะรู้สึกว่า อ๋อ ฉันต้องยอมรับ สิบ คน อาการเห่ามันจะหายไปจำนวนคนที่ทำซ้ายมือคือท่า silent command คือคำสั่งไร้เสียง เดินไปตรงนู้น เดี๋ยวเรามุดเราแล้วเดินกลับมาที่เดิมที่ผมให้คุณยืนอยู่ เดินไปเลย เดินไปเลย เห็นไหมท่าง่ายมากเลย ท่า formal คือท่าทางการ คนจูงก็ไม่งง สุนัขก็ไม่งง เรียกชื่อ ชม ลูบหัวปุ้ยสองที
เก่งมาก
เออ ลูบหนึ่งสองสองทีอ่ะดึงซ้าย ถ้า formal ท่าง่ายๆ อันนี้ครับ คุณไปแจกจ่ายให้ใครก็ได้ พนักงานทาสี พนักงานพ็อปหรืออะไรก็ไม่รู้ใครก็ทำได้นะ ถ้าเขาตั้งใจทำเวลาปุ้ยนั่งหรือหมอบปุ๊บแสดงว่าปุ้ยยอมแพ้ธรรมชาติ เช็คดูว่าปุ้ยยอมคนจูงอย่างมีสติไหม เพราะฉะนั้นคือทุกอย่างครับ มันมีหลักเหตุและผล มันไม่ใช่ทำให้เก๋ๆมั่วๆคำชมของแต่ละคนที่ให้สองทีไม่ให้ลูบนานเพื่อเป็น symbol ให้มันสั้นกระชับเข้าใจง่าย โอเค แล้วหย่อนนิดนึงครับ easy ยิ่งอยู่กับผมมาด้วยผมทำให้แล้ว คุณชายช่วยช่วยปุ้ยหน่อยคำว่าช่วยปุ้ยหน่อยคือฝึกมันหน่อยมันปุ้ยคอย
อุ้ยคอย
ขยับ eye contact สวย ลุกลุกปุ๊บบอกไม่
ไม่
คุณทรายกลับที่เดิม ดึงซ้ายเราคือคนชี้นำไม่เอาอันนี้ไม่เอา นี่ด้านหน้า ขอข้างๆ อยู่ซ้ายแล้วรอปุ้ยนั่งหรือหมอบเท่านั้นแต่เห็นหูลู่เห็นหูลู่ปะอ่าหูลู่คืออาการผ่อนคลายผ่อนคลายจากอะไรอาการจากผ่อนคลายจากการสอนโดยบังคับนะครับ เห็น eye contact ไหมมองตลอด อ่า สติดีจะตาย แต่สิ่งตอนนี้คือเรารอว่าปุ้ยยอมแพ้เองโดยธรรมชาติ แล้วเราค่อยสั่งคอยกันนะครับ ถ้าสั่งสั่งปุ๊บแล้วสั่งคอยมันจะเป็นเชื่อฟังคำสั่ง แต่สิ่งที่เราต้องการคือเรื่องนิสัย การฉี่เปะปะ การยอมรับคนจำนวนเยอะๆ เราชี้นำแล้วเรารอครับ หันทางไหนผมไม่ซีเรียสนะครับ ขอให้ตัวปุ้ยอยู่ซ้ายมือเท่านั้น ระหว่างรอ อ่าเนี่ย อ่ะ ปุ้ยคอย
อุ้ยคอย
ขยับ กลับ กลับ ชม ทุกครั้งที่เราสั่งคอยแล้วปุ้ยลุกเองไม่ทุกครั้งที่ปุ้ย fail ปุ้ยจะรู้เลยว่าฉันทำไม่ถูกเวลาเราพูดว่าไม่แสดงว่าปุ้ยจะเข้าใจว่าอ๋อฉันทำไม่ดีอยู่เหรอเผื่อปุ้ยนั่งหรือหมอบนะครับ เห็นปะนั่งหรือหมอบคือการยอมแพ้เองโดยธรรมชาติ
อุ้ยคอย
ขยับ กลับกลับเลย ชม
เก่งมาก
หูไหมหูหาย ตอนมาส่งปุ้ยมั่นใจในตัวเองจะเห่าตลอดเวลาหูหูอย่างเงี้ยภาษาร่างกายปุ้ยจะไม่หลอกเรา ถ้าเราฝึกบ่อยๆ ผมเรียกการเก็บทุน ปุ้ยจะรู้เลยว่าอ๋อฉันมี leader คนหนึ่งไปแจกวิชาให้ลูกน้องอีกสิบคน หรือเพื่อนๆร่วมงานอีกสิบคนตึ้มทุกคนทำอย่างนี้ได้หมดกลายเป็นว่าปุ้ยอยู่อันดับที่สิบเอ็ดโอกาสเห่าโอกาสงี่เง่าโอกาสฉี่หายไปในธรรมชาติเขาอยู่ในสถานะที่ต่ำในสถานการณ์ตรงนั้น มันยังไม่จบ <laughs> มันไม่จบง่ายๆด้านหลังนะครับ สั่งเหมือนเดิม ให้ทำอย่างนี้นะกับที่เดิม แล้วก็ชมปุ้ยเก่งมาก
อุ้ยคอย
ไปสี่องศาถูกกับที่เดิม eye contact สวย ชม
อุ้ยเก่งมาก
ปะทะเขาให้เขาเห็นภาพกับ ชม
ปุ้ยเก่งมาก
เห็นหูหายนะเห็นตาเป็นเชฟกลมไหมตอนมาส่งวินัยดีสอนถูกดีหูหายตาเป็นกลมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเขาจะต้องเรียนรู้ผ่านคุณทรายโอเคป่ะเอาประกาศว่าคุณเอาจริงแล้วคุณแข็งแรงดูได้ยอมไหมโอเคลองดูปุ้ยคอย
ปุ้ยคอย
เดินบน ชม
ปุ้ยเก่งมากคอย
ไป ไม่
ไม่
ไม่ปุ๊บคุณทรายต้องกลับที่เดิม กลับที่เดิมคือไปดูอยู่เลนนู้นนู่นนู่นอ่าอย่าให้ปุ้ยรู้สึกว่าเบียดเราได้ระหว่างฝึกเนี่ยเราต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ฉันจะไม่พยายามเพราะระหว่างฝึกฉันไม่เคยสำเร็จจะได้ต่อเนื่องเลี้ยงง่ายๆในระยะยาวโอเคไหมครับขออีกสองทีนะปุ้ยคอย เอาจนกว่าจะได้ ถูกต้องเสร็จกระบวนการชอบอย่างเกิดการรอเราได้ผลไหมเราได้ผลนะอ่ะหย่อน
ปุ้ยคอย
เดินวนเลย ชมอันนี้เวลาคุณกลับไปอาทิตย์แรกคุณต้องทำ step นี้ pattern ทั้งหมดที่คุณจะต้องทำเริ่มนะซ้ายและหย่อนอ่าฝึกดึงการใช้เชือกอ่าแล้วหย่อนนิดนึงอ่าถูกทุกอย่างที่เราเกิดขึ้นคือเรื่องของสติกับเขากับเรานะเราไม่ต้องรีบทำให้จบๆนะเพราะว่าถ้าทำจบๆโดยที่ปุ้มปุ้ยอะครับคิดตามไม่ทันอ่ะไม่ทำซะดีกว่าเราต้องการฝึกทั้งทีอ่ะต้องให้ปุ้ยมันคิดแล้วร่วมมือว่าต่อไปเนี้ยถ้าพี่รักบอกปุ้มปุ้ยเก่งมากเฮ้ยนี่คือของพี่รัก ตะกี้ของพี่ทรายปุ้มปุ้ยเก่งมากเฮ้ยนี่คือของพี่ทรายเพราะนั่นคือไอ้จังหวะนี้ครับคือให้เขาก๊อปว่าเสียงคนนี้คือของใครอีกทีนึงปุ้มปุ้ยคอยขยับ eye contact สวยกับชมหูสวย
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือนครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกาแต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทยรับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับสุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน